ระวังมันมันตีแบบ เนี่ย เราเริ่มหลุดแล้วเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแนวเศร้าๆนะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็ที่เศร้าไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะ ก็ดูดิ ตัวละครพี่นะหนวดเครานะหายไปแล้วครับผม เนื่องจาก premium pass หมดนะครับ ดูจากแววตาตัวละครที่รู้เลยนะฮะ ไม่เหลือครับผม ไม่เหลือความเป็นโอดินแล้วนะครับผม <laughs> โอเค ไม่พูดมากทำเพลงครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ status ในการลง dungeon ในครั้งนี้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวพี่จะอัพใหม่ให้ดูนะครับว่า dungeon อาทิตย์นี้เนี่ย เราจะต้อง อัพอะไรบ้างนะครับ โอเค เรามากินยารีตัวนี้กันเลยนะฮะ ก็ยารีตัวนี้เนี่ย พี่จะไม่บอกสูตร ไปหาเอาเอง Nope. <laughs> ชั่วร้ายนะครับ ชั่วร้าย โอเค เรามาอัพ status กันเลยดีกว่านะครับผมนะ ก็อย่างแรกก็คือเราอัพไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งแบบนี้นะ ก็คือห้าช่องเนี้ยอัพไว้อย่างละหนึ่งเนาะ แล้วก็อัพ stamina ไว้สามแต้มนะครับ แล้วก็มาอัพที่ speed นะครับ เพราะว่าที่นี่จะต้องใช้ speed เนาะ เพราะว่ามันไกลค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะทุกคน อ่ะ อัพ speed ไว้ที่สิบห้านะครับผม แล้วก็น้ำหนักก็เอาไว้ที่สิบห้าเช่นกัน อ่า ไม่ดิ ไม่ดิ ไม่ใช่ดิ น้ำหนักไว้ที่สิบสองนะครับ เอาไว้อย่างละหนึ่งแบบนี้เนาะ เอาไม่เป็นไรสิบสามก็ได้ แล้วก็วิ่งนะครับเป็นสิบห้า นะครับ แล้วก็เลือดสิบห้านะครับ แล้วก็ไอ้นี่สามนะ หลังจากนั้นนะครับผมอัพที่ damage นะครับ เราก็จะได้ damage อยู่ที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบนะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ได้ speed ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ กด heal ก่อนนะครับทุกคน โดยการใช้ God Mode นะครับในการกด heal เนาะ โอเค มาดู status นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ อ่ะ ประมาณนี้เลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูที่ของที่จะต้องเอาไปนะครับทุกคนนะ เพราะว่า dungeon นี้ค่อนข้างที่จะอันตรายเกี่ยวกับบอสนะ อืม โอเค มาดูครับผม ดาบนะครับที่ที่จำเป็นเลยนะครับ แล้วก็ปืนลูกซองเนาะ อย่างน้อยนะครับ เอาลูกกระสุนไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนัดนะ แล้วก็แครอทนะครับ เผื่อเจอม้าไฟนั่นเองนะครับ โอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ แล้วก็ยา speed นะครับ พี่ก็ไม่บอกเหมือนกัน ไปหาเอาเอง <laughs> โอ้พี่เคยบอกตั้งแต่คลิปต้นๆแล้วนะครับผมว่าส่วนผสมมันคืออะไรนะครับ โอเค อ่า ดอกธนูนะครับ เอาไปห้าสิบดอกก็น่าจะพอแล้วนะครับ เพราะเราลงห้องไม่ได้ลงทุกห้องเนาะ โอเค ยาเลือดนะครับ ยาเลือด เราจะใช้ขวดใหญ่ก็ได้เนาะ ขวดใหญ่ก็ใช้ protein dust นะครับ ในการผสมกับ อ่า เบอร์รี่แดง แล้วก็ narcotic นะ มันก็จะได้เป็นยาขวดใหญ่มาให้นะครับ โอเค แล้วก็ยาแก้มึนหัวจริงๆดันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แต่พี่เอาไปเผื่อดีกว่านะครับผม แล้วก็กระติกน้ำสองอันเนาะ แล้วก็ชุดเตรียมใส่นะครับหนึ่งชุด นะครับ แล้วก็ชุดสำรองนะครับหนึ่งชุด แล้วก็อันนี้คือพี่เอาชุดเทคไปด้วยนะครับ เพื่ออะไรรู้ไหม เพราะว่ามันวิ่งไกลมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะ นานนะครับ พี่จำเป็นต้องใช้ชุดเทคนะครับในการ เพิ่มความเร็วนั่นเองนะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู quest dungeon กันต่อนะครับ ก่อนเข้าไปเลยนะครับผมเรากด start quest dungeon ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใน dungeon ครับผม ไป
Nope.
เดี๋ยวนะครับทุกๆคน <laughs> นะ ก็ยังไม่ได้บอกเลยว่า dungeon นะครับเขา drop อะไรกันบ้างนะ มาดูกันก่อนเลย โอเคนะครับ dungeon ในอาทิตย์นี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของเจ้าแมลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ของที่จะ drop เนี่ยเป็นอันเทคของทาเปนะครับผม ทาเปจารานะครับผมนะ ก็เป็น อ่าเป็นของสีม่วงนั่นเองนะ อ่า แล้วก็จะเป็น อ่าที่ขี่ของเควสซอนะครับ แบบแพลตฟอร์มนะครับ ก็อาจจะได้ระดับ Ascendant เข้ามานะครับ ก็คือระดับสีฟ้านั่นเอง แล้วก็มาดูตรงระเบิดนะครับ นี่ระเบิดเทค เอาหายไปเลยแตะปุ๊บหายเลย ไม่รู้จะเข้ากระเป๋าเราหรือเปล่า <laughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อเกราะนั่นเองนะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันใน dungeon ครับผม ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้พี่อยู่ใน dungeon แล้วนะครับผมนะ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูก่อนว่ามัน พื้นที่มันเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้เนาะ จุดเกิดของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอากุญแจกันก่อน โดยการเดินทางมาทางนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปเอากุญแจกันก่อนครับผม อ่า ดูเส้นทางกันยังไงนะครับ ก็เส้นทางตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปเนาะ อ่ะ ตรงที่มันอยู่ตรงมุมเนี่ยอย่าเพิ่งไป ให้เราวิ่งออกไปทางนี้ครับ ไปหากำแพงครับผม แต่เราไม่ต้องไปกำแพงนะฮะ เราเลี้ยวซ้ายไป ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ดิ เราต้องไปกำแพงนะครับทุกคน กินยาวิ่งกันก่อนเลย รอจังหวะนะครับ รอไปก่อนครับผม อ่า จังหวะนี้วิ่งได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะนับไปก่อน หนึ่งครับผม สอง สาม สี่ แล้วก็ไปได้นะครับผมนะ จังหวะที่สี่นะครับ มันจะมีอยู่สองจังหวะที่เราไปได้เนาะ เอานับหนึ่งใหม่ สอง สาม แล้วก็หยุดนะครับผม สี่ ห้า หก แล้วก็ไปได้นะครับผม มันจะมีสี่ หก แล้วก็แปด แล้วก็สิบหกนะ โคตร โคตรมึนเลยนะ แต่ละ แต่ละดันเนาะ อ่ะ โอเค เราไปจังหวะนี้ดีกว่าครับผม ไป เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เพราะว่ามันนานแล้วมันไกลด้วยนะพล ซ้ายไปครับผม เราเลี้ยวขวาตามเส้นทางกันเลย ก็มีทาเปด้วยนะครับ ก็ใครจะไปเอาก็เอาเนาะ ซ้ายไป อะไรเนี่ย อ่ะฮะ ทรูเขาส่งอะไรมา <laughs> อะไรเนี่ย พอทรูส่งมาปุ๊บขี้แตกเลย ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะฮะ เด็กนักเรียนกำลังเข้าโรงเรียนกัน อืมเดี๋ยวพี่ดูเส้นทางก่อน โอเคตรงไปครับผม ก็เกือบเกือบทางสุดท้ายนะครับมันจะมีอยู่ทางเลี้ยวซ้ายเนาะอ่าตรงนี้เลยนะครับ <laughs> ร้องน่าเกลียดมาก ไป ตรงไปครับผม เอ่อเราต้องเลี้ยวซ้ายเอ่อเขตตรงนี้ อ่ะสำหรับห้องแรกที่เราจะต้องเจอนะครับก็คือเจ้าอาเจนนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นสถานะบอสนะครับ ก็มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะก็คือออกมาทีละตัวเนาะ เดี๋ยวเราใช้ธนูก็ได้นะครับผมเพราะว่าเลือดค่อนข้างที่จะไม่เท่าไหร่นะ สำหรับตัวแรกเนาะ โอ้โหยิงวืด ขออีกดอกนึงนี่ไงล่วงไปเด็ฮะ ก็พี่คิดว่าไม่ไม่น่าไม่น่าจะยากนะครับก็อยากให้ทุกคนผ่านเนาะ มาดิก็เลือดมันจะขึ้นเรื่อยๆนะเลือดมันเยอะขึ้นนะ อีกดอกไม่ล่ะเป็นไงโอ้โหไม่ขนามือพี่อะน้องๆเออ <laughs> มาอีกตัวนี้ก็เลือดสูงแล้วหมื่นเจ็ดแล้วทุกคน เลือดหมื่นเจ็ดแล้วทุกคน มาดิ พี่อยู่นิ่งๆดีกว่ามั้งมา อีกทีไหมอีกทีไหมขออีกทีดิ ขออีกทีเอาตีมันตีไม่โดน โอ้โหมันตีไม่โดนแฮะ ตีไม่โดนเอาปืน ล่อมาเลยแล้วกัน ล่อแม่งเลยเอออืม พูดไม่รู้เรื่องนะ มา ก็บอร์ดก็บอกกันเลยว่าบอสในอาทิตย์นี้เนี่ยมันจะเป็นบอสอาเจนนั่นเองนะ <laughs> โอเควิ่งไป วุ่นวายจริง แกเอาเรื่องเหรอเอาเรื่องฉันเหรอฮะแกเอาเรื่องฉันเหรอ เดี๋ยวเราจะเก็บกระสุนเอาไว้เอาไว้กับบอสนะครับผม เราจะไม่เอามาเล่นกับมันนะ นี่เนี่ยเอาเอาลูกดอกไปก่อน นี่แน่ห้าวนักห้าวนัก โอเคนะครับผมห้องนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอากุญแจตรงนี้นะครับเส้นทางด้านล่างตรงนี้นะทุกคน โอเคเราไปเส้นทางตรงนี้เลย เดี๋ยวปั๊มเลือดสักหน่อยนะโดนมันตีขี้แตกเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้เป็นห้องกุญแจนะครับผมนะ ตรงนี้เลยนะครับผมเป็นห้องกุญแจนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปเอา ของเทคนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปลุยห้องบอสเนาะไป วิ่งกลับทางเดิมครับผม ก็กำแพงนะครับของด้านนี้เนาะก็นับจังหวะที่ จังหวะที่สี่แล้วก็จังหวะที่หกเนาะ ขวาไป ซ้ายครับผม ตรงไปให้สุดแล้วก็เลี้ยวขวานะครับผมเพื่อขึ้นด้านบนนั่นเอง เดี๋ยวพี่ดูก่อนหลงปะเนี่ยไม่หลงนะฮะตรงไปฮะ ที่เติมน้ำนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเติมน้ำสักหน่อยดีกว่าอีกกระติกมันไม่เต็มนะ แล้วต้นเกมพี่ไม่ได้บอกหรือเปล่าว่าเอาปีกแมลงปอมาด้วยอะ แน่ๆเลย <laughs> ก็ใครที่ดูคลิปจบก่อนนะครับก็ เอาไปทดลองใช้กันก่อนนะครับ เนาะ ไป ขวาไประวังกำแพงเออ โอเคจังหวะนี้ไป รอดครับผมไม่ต้องนับเลย <laughs> ก็ตรงเส้นทางที่ตรงเนี้ยไอ้กล่องเนี้ยเป็นกล่องพรีเมียมนะครับใครจะไปเอาก็ไปเอาเนาะ โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเป็นใช้ปีกแมลงปอแล้วครับทุกคน เพราะมันเป็นทางลาวาเนาะโอเคใส่ปีกแมลง แล้วก็ใครไม่ชัวร์ก็ไป save ก่อนนะครับผมแล้วก็ชาร์จเลยไปวู้ฮู้ เรียบร้อยครับผมน่ะตรงนี้เป็นประตูเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดแล้วนะฮะ เปลี่ยนชุดเลย อ๋อถอดออก ถอดออกดิถอดดิเออ หัวเหลืองนะฮะชุดแดง <laughs> โอเคสำหรับห้องนี้นะครับเราก็จะเจอกับตัวอะไรอ่ะพี่ลืมไปแหละอ๋อนี่ไงนักเลงครับผม เจอนักเลงเหรอเจอนักเลงเหรอนักเลงครับผม <laughs> นักเลงป่าเรดวูดนะครับผมโอ้โหแบบ สัตว์ตัวใหญ่มันก็ยังจะเอานะครับผมเอาเรื่องนะครับผมมาเป็นแก๊งนะฮะแก๊งหนึ่งห้าหกตัวห้าหกตัวนะฮะ ก็ส่วนใหญ่มันจะเกิดทีละสามใช่ไหมเออ ในป่าเรดวูดนี่โอ้โหมาเป็นเกลื่อนเลยครับผม สบายสบายทุกคนเลือดสามพันนะฮะ ไม่เกินห้าพันนะครับผมขออีกทีดิเออ ชิวๆนะครับผมนะสบายสบายเลย โอเคเดี๋ยวเราเก็บของตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเทคเนาะในการวิ่งนะฮะ โอเคเปลี่ยนเทคครับผมเพราะว่าเส้นทางในการวิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลเนาะ โอเคไป อ่าเดี๋ยวพี่ดูเส้นทางแป๊บนึง อืมพี่จะหลงไหมเนี่ย ทางนี้ปะ ทางนี้ไปห้องบอสดิ ทางนี้ไปห้องบอสดิโอเคเราไปทางล่างตรงนี้ฮะ ทางนี้เลยครับผม ตามพี่มาเลย โอ้ อิทาเปนะครับผม <laughs> ไป อ่าหลงปะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เกมไม่หลงครับผมเดี๋ยวซ้ายมา <laughs> โอเคมาถึงห้องนี้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดแหละ หรือไม่เปลี่ยนดิไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ก็จะเป็นเจ้าอาเจเหมือนกันนะโอ้อาเจนี่เยอะจริงๆนะครับผมก็เลือดห้าพัน ก็พี่คิดว่าฟันสองฉับน่าจะตายนะ เออมาดิก็มาดิ ก็มาดิ เอาดิล่วงไปดิเอา จะเอาเนื้อไปฝากนะครับเอาฝากไปฝากที่เล็กนะ ไม่เอาอ่ะมันหนักอ่ะ ไม่หนักอ่ะมันหนักมากอ่ะเออมาดิ เออมาดิ ก็ให้ฟันถอยหลังเอาก็ได้นะยาเจนเนี่ย ขี้แตกครับทุกคน มาดิอีกชุดหนึ่งมา ไม่ยากครับทุกคนไม่ยากเลย เรียบร้อยครับผมก็ชิวๆนะ โอเคเรามาดูของเทคกันก่อนนะครับผมนะเราไปเส้นทางตรงนี้เนาะอ่าโอเคตรงไปเลย ไป โอเคมีกล่องทางขวามือ แล้วก็หันกลับไป ตรงไปครับผม โอเค ตรงนี้เป็นของเทคนะครับผมก็คือมันจะอยู่ห้องโล่งๆตรงนี้นะ เออ พี่ก็ได้ชุดเกราะมานะครับผม แต่ว่าชุดเกราะก็คงจะกากๆนะครับผม อยู่ตรงนี้นะของเทคนะ ไป ต่อครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องบอสกันแล้ว ก็มันไม่ได้นานนะ ถ้าเกิดว่าเรา up speed มาเนาะในการวิ่งคือ เอ จี เอ มันทำเส้นทางนะฮะ เส้นทางนี้แบบ มึนหัวนะ <laughs> โอเค เก็บกล่องระหว่างทางเนาะ ก็พี่ก็จะไม่ไปเก็บทุกทุกกล่องให้น้องๆได้ดูนะ ก็คือจริงๆมันมีเส้นทางตรงนู้นอีกที่นึงนะ อ่ะ ตรงนี้มันจะมีห้องแมลงนะครับ ก็จะมีกล่องพรีเมียมอยู่เนาะ ใครจะไปเอาก็ไปนะฮะ แต่พี่ไม่ไปครับผมเสียเวลา รีบจบดันดีกว่านะครับ แล้วก็รีบรับของเนาะ <laughs> โอเค เรามาถึงตรงนี้นะครับผม ห้องเป็นห้องของเจ้าเทเลเบิร์ดเมื่อกี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปห้องบอสต่อครับผม เก็บของครับผม โหได้ลูกดอกด้วยนะฮะ ตรงไป ถูกไหมถูกไหมเนี่ย ถูกไหมเนี่ย อ่า ถูกแล้ว โอเค แล้วก็เลี้ยวซ้ายเนาะ ตรงไปครับผม เออ ทางตันให้ โอเค ซ้ายตรงนี้ครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้าย อ้าว เป็นอะไร อ่ะ ซ้ายตรงนี้ โอเค นะครับผม ห้องนี้ก็จะเป็นโดโด้นะครับผม ก็คือสถานะบอสโดโด้นะครับ แล้วก็ลูกกระจอกก็จะเป็นอีกครั้งคราวนะ ไหนฆ่าไอโดโด้ก่อน อีโดโด้เลือดหมื่นนะครับผม เออ มาดิ มาดิ อีกครั้งคราว ลูกกระจอกอ่ะ ลูกกระจอก นี่ บอสเองฆ่าก็ฆ่ามาแล้วนะ สบายสบายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดกันเกย ไม่ชุดกันเกยนะครับผม มันไม่ใช่ชุดกันเกยนะครับผม เป็นชุดกันเลยนะ โอ้โห คำพูดนะ รั่วไปหมดแล้วนะทุกคน <laughs> โอเคนะครับผมก็ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครไม่ชัวร์ก็ไป save ก่อนนะครับทุกคนนะ ก็พี่จะบอกจุด bug นะครับผมก็อันนี้คือพี่ไปรู้มาจากในเพจของ Ark Mobile นะ เออ ตรงนี้นะครับผมนะ ก็เดินลงไปตรงนี้ เออเนี่ยเดินเดินเดินไปตรงมุมตรงนี้ แล้วก็รอครับผม ทางไหนเนี่ย มันอยู่ไหน มาแล้วครับผม อืมนี่แหละลูกซองล่อซะเลย ติดบั๊กนะครับผม มันก็จะไม่ขยับนะ เออเนี่ย นี่นะเองมาห้าวกับพี่อะ รู้จักลูกซองพี่น้อยไปนะครับผมนะ โอ้สบายเลย เปิดไฟส่องหน้าด้วย เอาดิ ไปแล้วครับผม หนีแล้วหนีแล้ว มันหนีแล้วหนีเหรอ เองจะหนีเหรอ เองจะหนีต้องโดนลูกลูกดอกหนูตามตูดนี่เป็นไง ก็พยายามระวังด้วยนะฮะ ก็ระวังมันมันตีแบบ เนี่ยเราเริ่มหลุดแล้วเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอเคครับทุกคน ตอนนี้พี่ก็ได้กลับมาแล้วนะครับผม <laughs> แตกครับเมื่อกี้ โอ้โห ไม่เหลือครับผม โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปลุยห้องบอสต่อกันดีกว่าครับผม ไป อืมอีบอส แกที่มันหาวเปงหาวเปง โอเคเดินมา เดินไปตรงนี้ครับผม อ่าประมาณนี้ครับผมนะแล้วก็เราก็ไม่ต้องเดินอีกเลยนะครับผมนะแล้วก็รอตีนมาได้เลย นี่แน่ห้าวนักห้าวนัก ห้าวนัก ห้าวนักเหรอเมื่อกี้ทำใครเมื่อกี้ทำใครมันคนละตัวปะเนี่ยเมื่อกี้เองทำใครเมื่อกี้เองทำใครเมื่อกี้เองทำใครเอาหนีดิหนีดิเอาหนีดิเอาหนีดิเอาเอาหนีดิเฮ้ยอย่าจะเตะพี่ตกนะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะพลาดมันจะมันจะยิงเราปะเนี่ย เดี๋ยวขอเดินไปตรงน้ำก่อนเออประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะดันเรานะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้สมาธิหน่อยนะ อืมเองนี่มันห้าวตีนเอามือลั่นมือลั่นเดี๋ยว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  ธนูล่อหัวไหมธนูล่อหัวไหม ธนูล่อหัวดิ ธนูล่อหัวดิ เอาดันดิดันดิเอา มีไม่สะเทือนสะเทือนไม่สะท้านสะเทือน เองนี่มันห้าวเป้งนะมึงห้าวเป้งนักเหรอ เข้าทีละสี่พันนะทุกคนนะยิงหัวนะ เองห้าวนักเหรอเองห้าวนักเหรอเองห้าวนักเหรอ อืมเอาดิก็มาดิครับนี่ เอากระสุนหมด <laughs> แตกไปดิครับ เออ ไม่งห้าวเป้งจริงอุ้ยพี่ก็เกือบตกนะครับทุกคน quest ภารกิจเสร็จสิ้นด้วยนะครับทุกคนนะก็เราก็จะได้ element มายี่สิบห้าเนาะ เมื่อกี้ครับผมพี่ตายไปนะครับพี่ไม่ได้ save เนาะพี่ก็เลย จำเป็นต้องซื้อกุญแจนะครับผม <laughs> เอ้ย โอเคเรียบร้อยแล้วผมอีนกก็ตายห่าไปเรียบร้อยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้า dungeon ครับผมไป โอเคครับทุกคนนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ dungeon ในอาทิตย์นี้นะ พี่คิดว่าไม่มันไม่ยากเลยนะครับผมก็น้องๆเด็กๆนะครับก็ลงได้สบายๆเนาะ ตอนนี้ครับทุกคนพี่ก็อยู่กับนะครับ ชุดเกราะของพี่สาวพี่นั่นเองนะครับผมโอ้โหแบบ ท่านจากไปแล้วนะเหลือแต่ชุดเกราะไว้ให้ดูไม่ใช่นะครับทุกคนเลอะเทอะไปแล้วนะครับผมตีดราม่าไปใหญ่แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเนาะ dungeon ก็ easy นะครับผมนะ ถึงมันจะบอกว่าเป็นระดับ hard ก็เถอะ <laughs> เป็นไงสบายไหม เนาะสบายมากเลยโอเคก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ดูคลิปนี้แล้วหวังว่าจะผ่านกันทุกคนนะครับผมนะ ใครที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมนะ อ่ะพี่จะทำทุกมาทุกๆอาทิตย์นะครับสำหรับอัน dungeon เนาะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวอย่างอื่นพี่ยังไม่คิดจะทำนะครับ พี่ว่าจะทำ dungeon ไปก่อนนะเออเพราะอย่างอื่นไม่ค่อยน่าจะมีแล้วแหละน้องๆก็น่าจะรู้มีความรู้อะไรมาบ้างแล้วก็ ไม่น่าจะยากเนาะเกี่ยวกับการเล่น ARK Mobile เนาะก็ก็มีอยู่หลายช่องนะครับที่เขาสอนเกี่ยวกับการเล่นนะการจับสัตว์อะไรอย่างงี้เนาะพี่สอนลง dungeon ดีกว่านะครับผมนะเออ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็คงต้องลาน้องๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม